กระทรวงศึกษาธิการท่านช่วยรัฐมนตรีช่วยเกษตรพร้อมทีมงานกัน มาลุยเมืองน่านกัน นะครับเพราะว่า สถานการณ์ต้องยอมรับว่าปีนี้เนี่ย เมืองน่านนี่สาหัสที่สุดในรอบประวัติศาสตร์ นะครับ มีการหน่วยงานต่างๆกระดมเข้ามาช่วยแต่ตะกี้เท่าที่ไปกับท่านผู้ว่าไปกับท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่านเนี่ย เมืองน่านยังต้องการ นะครับ การช่วยเหลืออย่างหนัก ปีที่แล้วไปอยู่เมืองน่านหลายเดือนไม่ใช่เมืองเชียงรายอีกหลายเดือนแม่สาย ตอนนี้แม่สายก็ แม่สายท่วมทุกปี ปีนี้คนพะเยาไปช่วยเมืองน่านก่อน อันนี้ฝ่ายผลิตนะ ฝ่ายแพ็ค อันนี้นี่ฝ่ายอย่าง ฝ่ายแพ็ค อ๋อ กระทะนี้ไม่ต้องทำเพราะว่าสวยแล้วเนี่ย
ถ่ายทันไหม
เพราะกระทะนี้ไม่ต้องทำเพราะสวยแล้วเนี่ยเห็นไหม
ถ่ายทันหรือเปล่า
ไปไหนแล้วปลา ดูกระทะนี่สวยไหมเนี่ย
นี่ คือเจ้านายร่อนใครกัน
ของงานเลย อันนี้ชุบยัง
ใกล้ละ
เขาบอกว่าบุญมีจากนี่ได้ใจกับไม่ได้ใจแต่ว่าทำไปก่อน เข้าได้ยัง ไฟฟ้าเข้าบ้านได้ยังบ้าน เข้า เรียบร้อย มานะ แจกแจกเลย หมามันบ้านนะ เสีย